Sun conure กับ green cheek ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นไซส์ขนหนามกับขนคุม ตัวผู้ทั้งคู่นะครับ จะชอบไซส์กัน
อ่า อ่า <laughs> รักกันค่ะโอ้ยโชว์เลยเหรอลูกอ๋อค่ะ
ใช่
อ่า แล้วตัวนี้ล่ะคะ
อันนี้อันนี้เหมือนกันครับเป็นคู่กันผู้เมียครับ
ค่ะ
คู่ไว้ให้ลูกค้าที่แบบว่าอยากได้สวยๆใช่ครับ
โอ้ยคู่นี้หวานมากสวยมาก
มีเป็นพ่อแม่ให้ลูกให้ไข่มาแล้ว
ค่ะ
ครับ บางตัวก็ผัดขนเสร็จแล้ว บางตัวก็ยังผัดขนไม่เสร็จ สวยนะครับ ชุดนี้ ชุดนี้สวย
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักรสองมีนบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านไอซ์มีนบุรีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ฝากติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะคะ ช่องครอบครัวโอริค่ะ
ครับ อันนี้เป็นลูกนกแก้ว sun conure กับ green cheek ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นไซส์ขนหนามกับขนคุม
วันนี้ยังได้เจอ sun conure นะ
ใช่ครับ
ค่ะ ราคาเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ก็ถ้าเป็นไซส์นี้ครับ ไซส์ขนคุมนี่ขายอยู่
ค่ะ
สี่พัน บาทครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นไซส์ขนหนามนี่คือเหลือง เหลืองเยอะ
ค่ะ
เหลืองเยอะอันนี้ก็ตัวละ สี่พันห้าร้อย ครับ ส่วนถ้าเหลืองแบบดาวกระจายแบบนั้นก็อันนั้นตัวนั้น
ค่ะ
ห้าพัน ครับ เป็นไซส์ขนคุม
อ๋อ ขนคุม
ใช่ครับ
เหลืองเป็นดาวกระจาย
ใช่ครับ
<laughs> ค่ะ แล้ว green cheek อะคะ
แล้วก็ถ้าเป็น green cheek อ่า ตัวนั้นเป็น yellow side อันนั้นตัวละพันสองครับ
ค่ะ
ส่วนตัวนู้นเป็น blue blue chin ครับ blue cinnamon ตัวนั้นอยู่ที่
ค่ะ
สองพัน บาทครับ
Sun conure ก็ยังมีเข้ามาตลอดนะคะ
มีมีอยู่เรื่อยๆครับ
ค่ะ
ก็ไม่ไม่ไม่ได้มีเยอะก็แต่แต่มีติดหน้าร้านมาให้ลูกค้าดูตลอดครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นลูก eclectus ครับ
ค่ะ โอ้ยยังเล็กอยู่เลย
เป็นลูก eclectus อ่าอันนี้เป็นเพศเมียครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นไซส์ขนขนแตกใบพายเยอะ อันนี้เพิ่งมาครับ ก็เลยยังแบบยังไม่ค่อยเล่นกล้องเท่าไหร่
ค่ะ ประมาณสักสี่สิบวันได้ไหมเนี่ย
อ่าประมาณนี้ครับ ประมาณสี่สิบวันครับ
นะ ค่ะ
สามสิบห้าสี่สิบวัน
แล้วราคาล่ะคะ
ตัวนี้เปิดอยู่ที่หน้าร้านอยู่ที่หนึ่งหมื่นครับ
ค่ะ ต่างกันไหมคะ เพศผู้กับเพศเมียราคา
ราคาต่างกันครับเพศก็แล้วตัวผู้ก็จะถูกกว่า
ค่ะ
ตัวผู้จะเป็นสีเขียว ตัวเมียเป็นสีแดง
ค่ะ
สำหรับสายพันธุ์นี้นะ แล้วก็ราคาก็จะต่างกันนิดหน่อยครับ ตัวผู้ก็จะถูกกว่า
ค่ะ แล้วเพศผู้มีไหมอ่ะ
เพศผู้ถ้าลูกค้าสั่งก็มีให้ครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ราคาของผม
ค่ะ
เพราะจะเป็นราคาของเพื่อน
ค่ะ
ก็จะอาจจะแพงกว่าของผมหน่อย อันนี้เป็นลูกนกแก้ว cockatiel ครับ
ค่ะ
เป็นไซส์ขนคุมเยอะ
โอ้โตแล้ว
แล้วก็มีไซส์เริ่มถัดแทะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสี lutino
ค่ะ
ตาแดง แล้วก็จะมีสีขาว albino แล้วก็จะมีเป็น white face กัก แล้วก็มี normal white face
ค่ะ <laughs> จะออกแล้วเหรอลูกฮะ
ใช่
โอ้ยบินเก่งแล้ว
ไซส์นี้ไซส์กำลังหัดบิน
ค่ะ โอ้ เก่งแล้วเก่งแล้ว
หัดบินหัดแทะ
ค่ะ
กินเก่งครับพวกนี้
<laughs> ราคาแต่ละสียังไงคะเนี่ย
ถ้าอย่างเป็นสีเหลืองเนี่ยครับก็อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทครับ
ค่ะ ค่ะ
สีขาวแปดร้อยบาทครับ สีขาวสีพายมุกอะไรแบบนี้ครับตัวละแปดร้อยเท่ากัน ส่วนสีดำ
ค่ะ
ดำ normal เนี่ยคือตัวละห้าร้อยบาทครับ
ค่ะ cockatiel ก็มีเข้ามาตลอดนะ
มีตลอดครับมีเยอะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นลูกนกแก้วและเบิร์ดกับลูก forpus ครับ
ค่ะ
forpus มีตัวหนึ่งอยู่ขวามือนะครับ
ค่ะ โอ้โห
แล้วก็ส่วนระเบิดนี่จะเป็นสายพันธุ์มีขอบตา ก็จะเป็นสีหวานๆหน่อย
ค่ะ สีหวานหวาน
ครับ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ตัวละสามร้อยบาทครับ
ค่ะ
ราคาเท่ากันทั้ง forpus ทั้งระเบิด ไซส์นี้ก็เริ่มเริ่มแทะอาหารไข่ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เวลาป้อนก็สามมื้อคือขั้นต่ำ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกแก้วโนรีครับ
ค่ะ
วัดสันนะครับชื่อวัดสัน
เชื่องเชื่อง ค่ะ
สายพันธุ์วัดสันจะเป็นสีส้มมันไม่ใช่โนรี rainbow ถ้า rainbow มันจะออกสีแดง
ค่ะ
อันนี้จะเป็นอีกสีหนึ่งอันนี้เชื่องครับ เชื่อง
<laughs> โอ้ชอบให้เกาเหรอลูก่ฮะโอ้
ใช
อันนี้เชื่องนะกำลังฝึกกันเลย
เชื่องครับ ใช่
อายุเท่าไหร่คะเนี่ยเนี่ย
ตัวนี้ประมาณแปดเดือนแล้วครับ
ค่ะ
ได้มาก็เชื่องเลย
โอ้โห
ต้องบิดขี้เกียจหน่อย
โชว์อะไรอะลูกโอ้ยโชว์โชว์โชว์อะไรอะคะ
บิดขี้เกียจหน่อย
อ๋อ
บิดขี้เกียจหน่อย
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะเนี่ยเนี่ย
อันนี้เปิดไว้ที่หน้าร้านอยู่ที่ แปดพัน บาทครับ
ค่ะ
อันนี้คือเราขายความเชื่องความสวยของเขา
ค่ะเออดูเดี๋ยวเล่นได้เลย
เดี๋ยวส่วนเรื่องเพศเนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตรวจเพศให้ครับ
อ๋อ ยังไม่ได้เช็คเพศ
ยังไม่ได้เช็คเพศให้ครับ
ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพรีเซนเตอร์หน้าร้าน
นู้นดูดิ ค่ะ โอ้พรีเซนเตอร์หน้าร้านเหรอลูก
ชุดเดิม
ค่ะ
ชุดป่วนชุดเดิม
ว่าไงคะ จับได้ไหมมาเกาเกาไหมอ่า
เกาได้ครับ
นี่ไง นี่ไง
อันนี้จะเป็น pineapple อันนี้จะเป็นสี
ค่ะ
cinnamon
ค่ะ
อันนี้เป็นเอ่อ blue yellow side ครับ เอาไว้ลูกค้าดูเฉดสีครับเวลาเราขายลูกป้อนอะไรเงี้ยลูกค้านึกภาพไม่ออกก็จะให้ดูแบบนี้
ค่ะ อ่า ค่ะ <laughs> เชื่องเชื่องกันเลยนะน่ารักค่ะ
เชื่องครับเชื่องครับ อันนี้เป็นนกหงส์หยกอังกฤษครับ
ค่ะ อังกฤษ
หงส์หยกอังกฤษ
ค่ะ โตพร้อมทำ
พร้อมทำครับจมูกเข้มแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็มีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียครับ เอ่อชุดนี้ขายหน้าร้านตัวละห้าร้อยครับ
ค่ะ โอ้ยข้างล่างก็มี <laughs> โอ
ใช่ แต่ถ้าลูกค้ามาจากทางช่องก็ลดเหลือคู่ละเก้าร้อยครับ
้ ค่ะ ถ้ารับเป็นคู่ก็เหลือเก้าร้อย
ได้ครับ
ค่ะ <laughs> โตพร้อมทำแล้วนะ
พร้อมทำครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกหงส์หยกฮอลแลนด์ครับ
ค่ะ
หงส์หยกฮอลแลนด์ อันนี้จะเป็นไซส์นกวัยรุ่นนะครับ
โอ้ บิน ค่ะ
เป็นนกวัยรุ่น อันนี้เราขายอยู่ตัวละหนึ่งร้อยบาทครับ
นกวัยรุ่นนะคะ
ใช่ครับ
ตัวละหนึ่งร้อย
มีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียเลย
ค่ะ
เลือกได้
หงส์หยกนี่ประมาณสักแปดเดือนก็เริ่ม
แปดเดือนเริ่มทำได้แล้วครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกแก้วอิเล็กตัสครับ
ค่ะ
อันนี้แกนเป็นสายพันธุ์แกน
โอ้โชว์เลย
อันนี้คู่นี้ได้ได้ลูกมาแล้วครับ เป็นนกพ่อแม่พันธุ์
ค่ะ
อายุประมาณสี่ปีครึ่งครับ
ค่ะ
สภาพสวยสมบูรณ์อ้วนแข็งแรงครับ
คู่ละเท่าไหร่อะคะนี้
อันนี้เปิดร้านอยู่ที่คู่ละสามหมื่นห้าครับ
ค่ะ คู่ละสามหมื่นห้า
ครับ อันนี้นกมีประวัติมีเป็นพ่อแม่ให้ลูกให้ไข่มาแล้ว
ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นนกแก้ว sun conure ครับ
ค่ะ
เป็นนกกรงรวมบางทีตรวจเพศไปแล้วสองตัวอีกตัวหนึ่งยังไม่ได้ตรวจเพิ่งมาใหม่
ค่ะโหตัวใหญ่นะเนี่ย
แล้วก็ใช่ตัวใหญ่ครับ
ค่ะ
อ้วนๆใช่
อ่าตัวนี้ใหญ่มากเลยค่ะ
ตัวซ้ายนี่เป็นนกวัยรุ่น ตัวขวานี่เป็นนกโตเต็มวัย
ค่ะ อ่า
นี่ครับดูจากสีเราก็จะเห็น
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ตัวผู้ทั้งคู่นะครับ จะชอบไซส์กัน
อ่า อ่า <laughs> รักกันค่ะ
ใช่
ราคายังไงอะคะเนี่ย
ก็ถ้าเป็นนกวัยรุ่นตัวซ้ายนี่เป็นมีใบเช็คเพศ
ค่ะ
ก็อยู่ที่ ห้าพันบาทครับ
อ่ะ ตามกล้องหรือเปล่า <laughs> ค่ะ
ตัวตัวโน้นนกโตเต็มวัย
ค่ะ
อ่านั้นมีมีใบเช็คเพศตัวผู้เจ็ดพันบาทครับ
ค่ะ อ่าค่ะ <laughs>
ตัวในนี้ยังไม่ได้ตรวจครับ
ค่ะ <laughs>
สวยๆเลยอ้วนๆใช่
ค่ะอ้วนๆเลยนะ ค่ะ
อันนี้เป็นนกแก้ว green cheek yellow side ครับ เป็นสี
ค่ะ
yellow side หน้าท้องจะแดงเหลือง อันนี้เป็นนกโตครับ พร้อมทำได้เลย อ้วนสวยตัวใหญ่
อ่า
นี่โยกเยอะโยกโยกโยกหน่อยเร็ว
<laughs> โชว์เลยอ่ะอ๋อนู่นตัวนู้นก็โยกสลับกันเลยโชว์เลยเหรอลูกฮะ
โยกหน่อยเร็ว ใช่ อันนี้คู่นี้เราเปิดไว้ที่ สี่พัน บาทครับ
ค่ะ คู่ละสี่พัน
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสีเป็นนกแก้ว ringneck สี green red wing นะครับ
ค่ะ
จะเป็นหัวเหลืองหางเหลืองตัวเขียว
ค่ะ
อันนี้เป็นนกโตพร้อมทำเพศเมีย
ค่ะ
อันนี้เปิดหน้าร้านไปที่ เจ็ดพัน บาทครับ
อันนี้มีใบเช็คเพศไหมคะพี่
อ่าถ้าเป็นนกแก้ว ringneck อ่ะถ้านกอายุสองปีขึ้นไปอ่ะไม่ต้องมีใบเช็คเพศเราดูที่สายดูที่ดวงตา
ค่ะดูที่วงแหวนเหรอ
ดูที่ดวงตาหนึ่งแล้วก็ดูที่วงแหวนถ้าถ้าเป็นตัวผู้มันจะมีวงแหวนสีแดง
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวเมียมันจะไม่มีวงแหวนครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกแก้ว green cheek ครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นกรงรวมรวมสีครับ
ค่ะ
จะมีสี green cheek ธรรมดา มี cinnamon มี pineapple มี blue yellow side ในกรงนี้ก็มีเช็คเพศไปแล้วสามตัวที่เหลือยังไม่ได้เช็ค
ค่ะ
ก็ที่สาที่เช็คไปแล้วก็จะมี blue yellow side นี่เป็นตัวผู้
ค่ะ
green cheek ธรรมดา normal เนี่ยก็ตัวผู้ แล้วก็ตัว cinnamon ตัวที่อยู่หน้ากล้องเนี่ยคือตัวผู้เหมือนกัน มีใบเช็คเพศ
ค่ะ
นกพวกนี้อายุอายุประมาณตอนนี้ประมาณหนึ่งปีครับ ปีหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่ง
ค่ะ ปีกว่าแล้วนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ถ้าตัวที่มีใบเช็คเพศเนี่ยเราขายตัวละสองพันบาทครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น blue yellow side ตัว blue เข้มเนี่ยคือถ้ามีใบหกพันบาทครับ
บูเข้มตอนนี้ก็ถือว่าราคาแพงนะ
ราคาสูงครับ
ราคาสูงอยู่นะ
ราคาก็ใกล้เคียงกับ sun แล้วครับ
ค่ะ ยังไม่ drop เลยเหรอคะ
ไม่ยังไม่ลงครับ
ซันก็ยังไม่ลงนะ
sun ก็ยังไม่ลงครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกฟินเจ็ดสีครับ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นที่ต้องการของตลาดมาก
อ้าว
มีออเดอร์มา
อ้าว ออเดอร์มาแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็สีเขียวเนี่ยเราขายอยู่ตัวสามร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีสีเหลืองให้ดูครับ
ค่ะ อ๋อตอนนี้ออเดอร์ก็เริ่มเข้ามาแล้วใช่ไหม
สีมีสีเหลือง อ่า ตอนนี้มีออเดอร์มาครับ ฟินเจ็ดสีครับกำลังแรงตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นนกฟินเจ็ดสีครับ อันนี้จะเป็นสีเหลืองครับ
ค่ะ โหเหลืองสวย
ใช่ เป็นนกโตเต็มที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใกล้จะผสมพันธุ์ได้
ค่ะ วันนี้มีเยอะเหมือนกันนะ
มีเยอะครับ
ค่ะโทนเหลืองเนาะ
มีอก อกม่วง อกขาวหน้าแดงหน้าส้ม
ค่ะ อ่าหน้าแดงหน้าส้ม ค่ะ
มีครบเลย
เท่าไหร่นะตอนนี้
ตอนนี้เจ็ดสีสีเหลืองตอนนี้ตัวละห้าร้อยครับ
ขึ้นมานิดนึง
ขึ้นมานิดนึงครับ
ค่ะ ปรับขึ้นมานิดนึง
แต่ว่า ขึ้นแต่ว่าของหายากกว่าเดิมครับ
<laughs> หนูเริ่มจะ <laughs> เป็นของแรแล้วเหรอลูกค่ะ
ใช่มัน เขาด้วยด้วยสีของเขาอะครับ
ออเดอร์
สีมันสวยลูกค้าต่างประเทศจะชอบ
ค่ะ สีสันสวยนะ น่ารัก
ใช่
เสียงไม่ดังด้วยนะ น่าเลี้ยงค่ะ
ไม่ดังครับใช่ครับ ลูกค้าออเดอร์มาเป็นร้อยมีของให้แค่นี้ครับ
สวย ค่ะ
แต่ว่าถ้าลูกค้าทางช่องมาสนใจก็รีบติดต่อมานะครับ
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวของจะหมดก่อน
บางตัวเหลืองมากเลยเห็นข้างในอ่ะ
ใช่
อกก็ยังเหลืองนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ชุดนี้ชุดนกโตเต็มวัย
ค่ะ
อันนี้เป็นนกแก้วเลิฟเบิร์ด อันนี้แบบสายพันธุ์แบบไม่มีขอบตาครับ
ค่ะ ไม่มีขอบตา
ใช่ครับ
ตัวใหญ่นะคะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นนกวัยรุ่นครับ ยังถอดสีไม่ไม่ไม่เต็มไม่ยังไม่เต็ม
ค่ะ ค่ะสียังไม่เต็มนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
กำลังจะถามเลยว่าสีอ่อนมากเลย
ใช่
<laughs> แต่นึกก็เป็นโทนหวานเหรอ
โทนหวานเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวจะสีเข้มกว่านี้อีกนะ
เป็นโทนหวานแต่ว่ายังผัดขนเปลี่ยนสียังไม่ยังไม่สุดครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อันนี้เราขายหน้าร้านตัวละสี่ร้อยบาทครับ
ตัวละสี่ร้อยค่ะ
ครับผม อันนี้เป็นนกฟินซีบ้าครับ
ค่ะ
เป็นนกฟินซีบ้านี้ผัดขนโตเต็มวัยแล้วครับ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมีย นะครับ อันนี้มีแก้มดำแก้มส้ม
อันนี้ด้วยนะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ สวย
ราคาเขาเป็นไงพี่ตอนเนี้ย
เอ่อตอนนี้เราขายอยู่ตัวละร้อยยี่สิบครับ ถ้าเป็นสีดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นสีขาวนี่ตัวละร้อยห้าสิบครับ
โอ้
นี่ครับ สวยเหมือนกันนะครับ
ค่ะสวยสวยค่ะค่ะ
ตัวใหญ่ด้วย
ก็มีเข้ามาตลอดนะ
มีมีมีตลอดครับ ก็พยายามคัดสวยๆมาให้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็น Fallow Cinnamon Green Cheek ครับ
ค่ะ
เป็นสีสูงของ Green Cheek นะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นตาแดงอันนี้โชว์ยืนขาเดียว
โอ้โชว์เลย
ยิมนาสติก
<laughs> โอ้ยโชว์เลยเหรอลูก อ๋อ ค่ะ อ่า แล้วตัวนี้ล่ะคะ
อันนี้อันนี้เหมือนกันครับเป็นคู่กันผู้เมียครับ
ค่ะ ค่ะ พร้อมทำไหมคะเนี่ย
พร้อมทำครับ มีใบเช็คเพศให้
ค่ะ คู่ละเท่าไหร่คะนี้
อันนี้เปิดหน้าร้านไปที่คู่ละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับ
ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้นะ
ราคาต่อรองได้ครับ มีเรามีใบเช็คเพศให้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
นกมีประวัตินะครับ เคยไข่เคยให้ลูกแล้ว
ค่ะ
อันนี้เป็นนกกระจอกชวาครับ เป็นนกโตเต็มวัยแล้ว
ค่ะ
ถ่ายสีขนเรียบร้อย
มีสีอะไรกันบ้างคะ
ก็จะมีสีดำพายขาว แล้วก็มีสีเทา สีโอวัลติน มีสามสีครับ
ค่ะ
สามสีก็จะมีราคาอยู่ที่ถ้าสีเทากับตัวพายพายดำเนี่ยก็คือตัวสองร้อยครับ
ค่ะ
ถ้าสีโอวัลตินสองร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ
นะครับ มีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมีย จะดูยากนิดนึงครับ ตัวผู้ตัวเมียต้องดูที่นกโตเต็มวัยกับสีที่โคนปาก
ค่ะ ถ้าเพศผู้เขาจะ
เพศผู้จะปากใหญ่ โคนปากใหญ่
ค่ะ
สีแดงสด
ค่ะ
ถ้าตัวเมียจะโคนปากเล็ก สีออกชมพูชมพูครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เลิฟเบิร์ดครับ เลิฟเบิร์ดแบบไม่มีขอบตาครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกวัยรุ่นเหมือนกัน
วัยรุ่นนะ
นะครับ ผมกำลังผลัดขนเป็นนกโต
ค่ะ ค่ะ ราคายังไงอะคะถ้าคนนี้
ก็ตอนนี้ตัวละสี่ร้อยบาทครับ
ค่ะ ทางร้านพี่ไอซ์ก็สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้ทุกจังหวัดนะคะ
ส่งได้ครับ ได้ทุกจังหวัดครับ
ค่ะ
ทั้งรถตู้ รถทัวร์ รถส่งไก่
ค่ะ
เหนือจดใต้ครับ ไปได้หมดครับ
รายละเอียดการส่งค่าขนส่งก็สามารถติดต่อสอบถามได้
ก็สามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ หรือว่าโทรมาก็ได้ครับตามเบอร์
ค่ะ
ศูนย์ เก้า หก
ค่ะ
เก้า สอง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ครับ
ค่ะ
โทรเบอร์ได้ แล้วก็แอดไลน์ได้ครับเบอร์นี้
ร้านก็จะเปิดวัน
ร้านผมจะเข้ามาวันพฤหัสวันศุกร์หลังเที่ยงครับ
ค่ะ
แล้วก็ วันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นครับ
ค่ะ
ส่วนการจัดส่งจังหวัดก็จะเริ่มส่งวันจันทร์ถึงวันพุธครับ
ค่ะ
ส่งแค่สามวันครับ
อ่า ถัดมาแล้วคะ
อันนี้ก็เป็น zebra ครับ เป็น zebra finch
ค่ะ <laughs>
อันนี้เป็น zebra finch เหมือนกันเป็นทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมีย
ค่ะ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่อะคะ ถ้า zebra finch
ตัวละร้อยยี่สิบครับ
ค่ะ มีเข้ามาตลอดไหมคะเนี่ย
มีตลอดครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกแก้ว forpus ครับ อันนี้จะเป็นสี
ค่ะ
fallow dilute turquoise ครับ นะครับ หัวจะเด้งๆเลย หัวเด้งเหลืองเลย
<laughs>
สวยครับ
ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่อะเนี้ย
อันนี้เป็นตัวผู้อายุประมาณสิบเดือนครับ
ค่ะ
นกโตก็จะทำได้ละ
ราคาล่ะคะ
อันนี้ผมขายตัวละสี่ร้อยครับ
ตัวละสี่ร้อย
ครับชุดนี้สี่ร้อยครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกหงส์หยกสีเรนโบว์ครับ
หวานมาก
สีหวานครับ เป็นสีหวาน
ค่ะสวยมากเลย
ใช่อันนี้เก็บไว้ เก็บไว้แมทคู่ไว้ให้ลูกค้าที่แบบว่าอยากได้สวยๆใช่ครับ
โอ้ยคู่นี้หวานมากสวยมาก
ทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียเลย เป็นสีหวานทั้งกันทั้งคู่
โตพร้อมทำไหมคะเนี่ย
พร้อมทำครับ จมูกเข้มแล้ว
ค่ะ
จมูกเข้มพร้อมนี่ไปถึงแขวนรังก็ออกไข่ได้เลยครับ
อ่าเนี่ยเพศผู้ ค่ะ คู่ละเท่าไหร่คะเนี่ย
คู่นี้เปิดไว้ที่ตัวละตัวละสองร้อยบาทครับ
ตัวละสองร้อยคู่ละสี่ร้อย
ครับ ใช่ก็ราคาไม่แพงอะครับแต่ก็เล่นได้สีหวานครับ
ค่ะสีเขาหวานนะสีสวยมากเลย
สีสะท้อนแสงเลย
อ่า เพศเมียนิ่งนะเนี่ย
ใช่
เพศผู้นิ่งๆหน่อยลูก
คึกคึกครับ คึก
<laughs>
คู่นี้สวยครับ
ค่ะ สวยมาก สีหวาน
ครับผม อันนี้เป็นนกเขาใหญ่แฟนซีครับ ก็จะเป็นด่าง ชุดนี้จะเป็นตัวผู้หมดเลยครับ สี่ตัว
ค่ะ
นี่ครับ ก็บางตัวก็ผัดขนเสร็จแล้ว บางตัวก็ยังผัดขนไม่เสร็จ สวยนะครับ ชุดนี้ ชุดนี้สวย
ราคายังไงอะคะ
ก็ถ้าเป็นชุดนี้ก็ตัวละห้าร้อยบาทครับ
ค่ะ
นะครับ ขาวมากขาวน้อยก็แล้วแต่ลูกค้าเลือก
ค่ะ
แต่ชุดนี้ผมจับตะเกียบดูแล้วเป็นตัวผู้หมดเลยสี่ตัว
เอาตัวผู้หมดเลย
ใช่
ค่ะ
บางตัวก็เริ่มขันแล้ว
ค่ะ จะมีเข้ามาอีกไหมคะเนี่ย
เอ่อ
ยังพอหาได้
มันก็มีมาครับ แต่ว่าไม่ค่อยสวยผมก็ไม่ค่อยเอา
ค่ะ
เอาสวยๆมาเข้าร้าน
ค่ะ
อันนี้เป็นนกเขาไดมอนด์ครับ
ค่ะ
ก็จะมีสามสี มีสีดำ สีน้ำตาล สีเทา
ค่ะ
จะเป็นนกวัยรุ่นกับนกโตผสมรวมกันอยู่ในกรงนี้ครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ครับ มีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมีย อันนี้เราขายอยู่ตัวละร้อยห้าสิบบาทครับ
ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ยังไม่ไข่นะ
ยังครับ ยังครับ
ค่ะ เขาก็จะมีเสียงของเขาที่ขันเบาๆใช่ไหมพี่
ใช่ร้อง ร้องเหมือนนกเขาชวาครับ แต่เสียงเบา
ค่ะ
อันนี้เป็นลูกเต่าซูกาต้าครับ
ค่ะ
เป็นเต่าบก ตัวความใหญ่ก็ของเขาก็ประมาณล้อรถยนต์ได้ครับ เวลาโตเต็มที่นะครับ อันนี้จะเป็นลูกมันลูกของเขาใช่ครับ
ค่ะ อ่าอันนี้คือลูกอ่า
ไซส์อายุประมาณสามถึงสี่เดือน
ค่ะ
ไซส์นี้กินอาหารเม็ดได้ กินผักได้ กินหญ้าแห้งได้
ค่ะ
นี่ครับ
ราคาตอนนี้เท่าไหร่อ่ะถ้าไซส์ขนาดนี้
สวยๆเลย ก็ไซส์นี้ผมขายอยู่ที่ตัวละพันสามครับ
ค่ะพันสาม
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ราคาจะขยับปรับเปลี่ยนได้ก็ไซส์เขาเริ่มขยับ
ค่ะ
เราขายก็ตามขนาด
ค่ะ
ใช่ครับ
ถ้ายิ่งไซส์ใหญ่ก็จะยิ่งราคาสูงไป
ยิ่งใหญ่ขึ้นก็จะแพงขึ้น ใช่ครับ
ค่ะ
ลูกค้าสามารถเอาไปขุนต่อได้ครับ เอาไปขุนให้มันเป็นเป็นไซส์อีกไซส์หนึ่งแล้วก็ถ้าเบื่อเลี้ยงหรือว่าอะไรก็เอามาขายคืนได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ยิ่งยิ่งไซส์ใหญ่ก็ราคาก็จะยิ่งปรับไป
ก็ราคาจะเปลี่ยนขึ้นใช่ครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ฝากกดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะคะ ช่องครอบครัวโอริค่ะ